ง่ายให้พอ
นี่แหละอีตาเบียนเห็นบ่กูว่าหันเดี๋ยวว่าอยู่เดียกตาใส่กูแล้ว เอาแบบนี้ซะเถ่าเจ้าบอกกับมันซะเดี๋ยวจังหวะมันจีสวบคอยอีกอายพี่น้องเพื่อน
แพรวดาว
มันอย่างแม่
คือเจ้าว่าแล้วเท่า
ส่งให้เดี๋ยว
บอกกับมันเดี๋ยวมันแล้วรถ
คือจังสี่เด้อลูกล่ะเอื้อยโตน่ะก็ได้ลองตกลง ว่าสิคบหากับเอกพันธ์แล้ว แม่และอยากให้โตน่ะคบหากับทศวรรษเบิงถ้าโตทั้งสองคนน่ะเป็นฟังเป็นฝาเฮียนเฮานี่สิมีเงินไปใส่หนี้เขาเด้อลูก
โอ้ย นี่พ่อแม่ เจ้าสองคนคิดได้จังไง เจ้าสิให้แพ้วน่ะแพ้วกับผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้ผู้ใดดอกพอแพ้วน่ะ มีคนในใจของแพ้วอยู่แล้ว แพ้วบ่เอา แพ้วบ่มัก
สิเบาจังสันมาได้เด้แพ้วอันนี้ตัวเอากับพ่อกับแม่เด้ตัวต้องเอาดีๆก็นี่
กับแพ้วบ่มัก
เอาและอีกอย่างหนึ่งโตคิดเบิ่งเนอขันโตน่ะคบกับไอ้ายทศวรรษน่ะไอ้ายทศวรรษน่ะถึงรวยถึงหล่อโตก็เอาเงินคาดองน่ะมาใส่นี่ให้แม่โตเท่านี้มันก็ได้เด้แพ้ว
แล้วเอื้อยคือบ่ไปเอาเองดากเอื้อยน่ะก็มี
ขันเขาเอากูน่ะกูเอาเขาแล้วและที่สำคัญนะช่วงนี้นะ รับแขกบ่ค่อยได้เป็นดิซีดวงดาก เอาโลดเอาโลด